มันเข้าแค่เนี้ย <laughs> ไปต่อยาวๆนะครับผม นี่ต้องใช้เวลานะ ใช้แรงใจหน่อย ถ้าเราจะปั่นขึ้นนะครับผม อย่างเมื่อกี้เราได้กำไรไปจากทุน 4,500 ขึ้นไป 4,900 อันนี้เรามาปั่นต่อเล่นให้ดูนะครับผม โอ้ วาย3ตัว <laughs> วาย3ตัว คูณ6 คูณ6 mega win แน่นอน mega win แน่นอน กี่ร้อยอ่ะ อันนี้ bet 10 บาทนะ 285 โคตรคุ้ม บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เนี่ยขึ้นมา 4,100 ละ ค่อยๆไป แตกดี ช่วงเวลานี้นะ ตอนนี้กี่โมง เฮียเล่นตอน2ทุ่มนะ ของเกม garuda Game เผื่อมันเป็นช่วงเวลาแตกของเขาหรือเปล่า อันนี้เฮียก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม แต่ลองเล่นดู เล่นตามเฮีย เล่นตามเวลาเฮียเล่นอ่ะ ถ้าเห็นเฮียแตกเกมไหนแล้วไปเล่นตามเวลานั้นนะ น่าจะได้ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ยาวๆกันไป แหมขอหมุนออโต้สัก10ครั้งหน่อยไป อ่ะ หมุนออโต้สัก10ครั้งอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม อ้าว เข้าอยู่ เข้าว่าอีกไหม ไปต่อเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อกี้ลงไปเอาข้าวมานะ สั่งอะไรมา สั่งยำครับผม ซื้อยำมากินนะ หมุนต่อ หมุนต่อ ขี้เกียจกด ไม่ใช่อะไร ไปไปไป แม่วันนี้อากาศดี ช่วงกลางคืนเย็นๆ ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวไปนั่งจิบ น้ำเก๊กฮวยสักหน่อยแม่ให้ลื่นคอหน่อย ขอทุนหน่อย ขอทุนก่อน <laughs> ถ้าได้ทุนแม่เฮียจะไปนั่งจิบสักหน่อย ยาวๆไป ยาวๆไป อันนี้ถ้าได้ Y อ่ะ มันจะเนี่ย ไอตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้น เนี่ย คูณได้คูณ3ละ คูณ3ก็เป็น100กว่าบาท <coughs> เกมนี้มันดีตรงนี้แหละ ดีตรงนี้เลยนะครับผม ค่อยๆยาวไป ยาวๆไป ยาวไป กับ garuda Game นะครับผม อ้าว คุณ อ๋อ มันต้อง y ประมาณ3ตัว ถ้า y 3ตัวมันจะได้เป็นคูณ3เนี่ย y 2ตัว ถ้า y มาอีกตัวหนึ่งก็คือได้เลย ไม่มา นะ คูณ3ก็เยอะแล้วนะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไป100อ่ะ เนี่ย ทำไม นี่ โอ้โห นี่ไง นี่ไง คูณ3 100บาทนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เกมนี้แบบคูณดีจริง แตกเยอะจริง เนี่ย รัวๆ วายเข้าอีกตัว นี่ไง นี่ไง มาอีกไหม วาย มาอีก คูณ3ไม่จบ ไม่จบ ไปต่อ ไปต่อ คูณ6 ได้เท่าไหร่ 88 คูณ6 มาเท่าไหร่ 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 โอ้โห แตกรัวมากจริง mega win เลยนะ mega win เลยนะ คูณ6นะ 88 บาท คูณ6นะ super mega win 531 บาทนะครับผม จากการ bet เพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น